Beauty Buffet สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ Beauty Buffet ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับพี่อังนะครับ พี่อังมีสินค้าใหม่จะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Long Wear Lip Color นั่นเองนะครับผมในรุ่นของ GINO McCRAY Pro Makeup นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก เฉดสีนะครับ อันนี้นะครับเป็นลิปกลอสนะครับลิปกลอสเนื้อ liquid เป็นลิปกลอสที่ให้สีชัดเจน ติดทนนานระหว่างวันนะครับ ดั่งสโลแกนที่ว่าปากสวยเป๊ะนะครับผม มีทั้งหมด หก เฉดสีนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อังจะมารีวิวให้ดูว่ามีสีไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สีแรกนะครับ เรามาดูสี Mercury กันเลยทีเดียวนะครับ เป็นชื่อของอะไรน้องๆเคยน่าจะจำกันได้นะครับ Sailor Mercury หรือว่าดวงดาว Mercury นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูนะครับ เป็นออกชมพูออกบานเย็นบานเย็นหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นยูเรนัสนะครับ ดวงดาวยูเรนัสนะครับผม พี่จะบอกไว้เลยนะครับยูเรนัสเนี่ยยูเรนัสนี่นะครับเบอร์ศูนย์สองนี่ขายดีมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆบิวตี้หลายๆสาขาก็บอกกันนะครับ เบอร์ศูนย์สองขายดีมากเลยนะครับ ต่อมาเบอร์ศูนย์สามนะครับ ดวงดาวจูปิเตอร์นะครับ ดวงดาวจูปิเตอร์จูปิเตอร์นะครับ เบอร์ศูนย์สามนะครับจูปิเตอร์นะครับ ต่อมาเบอร์ศูนย์สี่เบอร์ศูนย์สี่นะครับ Saturn นะครับ Saturn เบอร์ศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่เบอร์ศูนย์สี่นะครับ อ่า ต่อมาเบอร์ศูนย์ห้าเบอร์ศูนย์ห้านะครับ ดวงดาววีนัสนะครับ ดวงดาววีนัสเบอร์ศูนย์ห้านะครับ เบอร์ศูนย์ห้าจะเป็นออกส้มสว่างๆนะครับ ต่อมาเบอร์ศูนย์หกเบอร์ศูนย์หกนะครับ ดวงดาวมาร์สหรือว่าเซเลอร์มาร์สนั่นเองน้องๆก็คงเคยเห็นกันใช่ไหมครับเซเลอร์มาร์สอาจจะเป็นขวัญใจหลายๆคนนะครับ เป็นไงบ้างครับ สีออกแดงอมส้มๆนะครับ แดงอมส้มๆ โอเคครับ พี่อังฝากด้วยนะครับกับ Long Wear Lip Color นะครับ เป็นลิปกลอสเนื้อ liquid liquid gloss นะครับผม ที่ให้สีติดทนนานชัดเจน ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อย่าลืมเชียร์ขายกันนะครับ ยิ่งลูกค้าที่มีบัตรสมาชิกนะครับ ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฝากด้วยนะครับ อยากปากสวยเป๊ะนะครับ ต้อง Long Wear Lip Color ในรุ่นของ GINO McCRAY กันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ พี่อังไปก่อนนะครับ Beauty Buffet สวัสดีครับ บ๊ายบาย